มีการจัดอันดับนะคะ พบว่าประเทศไทยเราเองนั้นมีมหาเศรษฐีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เป็นมหาเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งนะคะ จากการดำเนินธุรกิจนะคะ รวมไปถึงในแง่ของมูลค่าของทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากสินทรัพย์ต่างๆค่ะ มีการเรียงอันดับเอาไว้นะคะ ไทยติดอันดับที่ 9 นะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอันดับไหนบ้างนะคะที่เป็นอันดับที่ 1 นะคะ ปรากฏว่าอันดับที่ 1 นะคะ ในส่วนของการจัดอันดับจาก UBS Global Wealth นะคะ ปี 2024 คือธนาคาร UBS นะคะ เขาบอกว่าจำนวนมหาเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ถ้าไปเจาะลึกเทรนด์นี้เกิดขึ้นในภูมิภาคโดยเฉพาะประเทศเศรษฐกิจขนาดเล็กในแถบภูมิภาคเอเชียนะคะ ยกเว้นสหราชอาณาจักรที่มีจำนวนมหาเศรษฐีลดลงไปนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยความมั่งคั่งทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มที่มีความมั่งคั่งสูงสุดเนี่ยจะมีเม็ดเงินมูลค่าของความมั่งคั่งสูงถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเม็ดเงินไทยประมาณสัก 1,800 ล้านบาทนะคะ ถ้านับในปี 2567 เนี่ยพบว่าความมั่งคั่งเนี่ยมีสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้นค่ะ ไปดู 10 อันดับเขตเศรษฐกิจที่มหาเศรษฐีเพิ่มขึ้นมากที่สุดในโลก ที่มีการคาดการณ์ในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ เป็นการคาดการณ์ตั้งแต่ปี 2566 ยาวไปจนถึงปี 2571 นะคะ อันดับที่ 1 ค่ะก็คือประเทศไต้หวันนะคะ เพิ่มขึ้นประมาณ 47% ค่ะ ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ตุรกีเพิ่มขึ้น 43% ค่ะ คาซัคสถานนะคะ เพิ่มขึ้น 37% อินโดนีเซียเพิ่มขึ้น 32% ญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น 28% เกาหลีใต้เพิ่มขึ้น 27% อิสราเอลเพิ่มขึ้น 26% เม็กซิโกเพิ่มขึ้น 24% นะคะ ประเทศไทยนั้นเพิ่มขึ้น 24% นะคะ จากระดับ 100,000 คนนะคะ มาเป็นระดับ 123,531 คน และอันดับที่ 10 สวีเดนเพิ่มขึ้น 22% ค่ะ โดยเหล่ามหาเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มาจากสินทรัพย์ประเภทต่างๆ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าบางประเทศเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในแง่ของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน แล้วก็ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยแม้ภาพรวมของการลงทุนในสินทรัพย์บางสินทรัพย์เนี่ยจะลดลงนะคะ แต่ว่ามีความมั่งคั่งจากด้านอื่นเลยทำให้ไทยติดอันดับที่ 9 ที่มีการคาดการณ์ว่ามหาเศรษฐีจะเพิ่มขึ้นมากมายในอนาคตอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ นอกจากนี้จำนวนเศรษฐีหรือผู้มีเงินสด 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป พบว่าอันดับ 1 เป็นของสหรัฐนะคะที่มีเศรษฐีมากที่สุดในโลกจำนวนถึง 22 ล้านคน ส่วนอันดับ 2 เป็นของจีนที่มีจำนวน 6 ล้านคน และอันดับ 3 เป็นของสหราชอาณาจักรที่มีจำนวนทั้งหมดประมาณ 3 ล้านคนนะคะ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็คูณค่าเงินบาทของเรากันเข้าไปนั่นเองนะคะ พีระมิดแห่งความมั่งคั่งพบว่า หากรวมความมั่งคั่งของ 14 คนที่รวยที่สุดในโลกจะมีมูลค่าสูงถึงเกือบ 2,000 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าตีเป็นเงินบาทไทยประมาณ 72,000 ล้านล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ และคาดว่าความมั่งคั่งในอนาคตจะเพิ่มขึ้นตามแนวโน้มเศรษฐกิจที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวด้วยนะคะ ก็ยินดีกับเศรษฐีหน้าใหม่ด้วย แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นเศรษฐีและจะมีโอกาสที่จะมั่งคั่งเช่นกันนะคะ